สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมอตุ่มพาเลาะ สิเลาะมาเบิ่งสวนข้างบ้านของหมอตุ่มเองนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 เดือน พื้นที่ก็บ่หลายนะคะ เฮาก็เฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนไว้นะคะ อันนี้บักหุ่งฮอลแลนด์ ซื้อมาต้นละ 10 บาท ประมาณ 2 เดือนค่ะ เขาว่ามันต้นเตี้ยแล้วก็ลูกดก ซื้อมาไว้นะคะ นี่เป็นบักเขือเปราะ บักเขือเปราะ นี่ต้นน้อยๆ ดกคักเด้ค่ะ นี่บักเขือเปราะ เก็บกินนะคะ กินกับป่นกับแจ่วกับลาบ ได้เบิดนะคะ สดสะอาด ปลอดภัยนะคะ มั่นใจในการกินมากนะคะ ส่วนบักเขือนี่ก็สิเป็นบักเขือคางกบนะคะ นี่นะคะ เอาไปแกง เอาไปอ่อม เอาไปป่นได้นะคะ กินกับลาบกับแจ่วได้นะคะ ดอกสีม่วงงามๆ นะคะ ออกดอกเบิดปี ออกหน่วยเบิดปี กินบ่ทันนะคะ จนว่าได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องนะคะ ก็หลายนะคะ ป่งตลอด อันนี้ก็ปลูกให้มันเป็นแถวนะคะ ก็บ่ได้วางแผนหยังดอก สถาปนิกเนาะ นึกได้เฮาก็ปลูกไป ให้มันเป็นแนวเป็นแถว ป่งมาเฮาก็เก็บกินนะคะ กินได้เบิดปีค่ะ ปลูก 10 กว่าต้น ซื้อมาต้นละ 2 บาทเด้ค่ะ อันนี้เป็นบักเขือม่วง บักเขือม่วง บักเขือเปราะนะคะ กินแซ่บๆ เลยค่ะ กรอบดีดีนะคะ แถวนี้สิเป็นแถวบักเขือตอร์ปิโดนะคะ หน่วยน้อยๆ กรอบๆ กินแซ่บๆ นะคะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน่วยนี่นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะหน่วยนี่ มันสิเป็นยาวๆ รีๆ นะคะ นี่ ป่งดีขนาดนะคะ ออกหน่วยเบิดปีเบิดชาตินะคะ อันนี้เป็นกลุ่มแถวนี้ก็สิเอาบักเขือตอร์ปิโดมารวมกันไว้นะคะ ออกหน่วยดกเด้ค่ะ ดก นี่หน่วยอ่อนเห็นไหม หน่วยหนึ่งกำลังใหญ่ หน่วยน้อยๆ กำลังขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นผักกาดกระจ้อนเนาะ ปลูกไว้กินกับป่น เนี่ยต้นกะเพราต้นเดียว เก็บกินเบิดปีเบิดชาตินะคะ จากนั้นในสวนนี้ก็สิมีบักพริกเนาะ ปลูกบักพริกไว้ 2 เดือนเด้อค่ะนี่ ต้นสูงต้นใหญ่นะคะ เขาเอิ้นว่าพันธุ์จินดาแดง ช่วงหนึ่งบักพริกแพงหลาย ก็เลยว่า ห่วย ซื้อมาปลูกกินลองเบิ่งกะนา ก็ปลูกบ่ยากเด้อค่ะ หดแต่น้ำ ใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยกับปุ๋ยคอกนะคะ ใส่เป็นฝุ่นขี้งัวนะคะ ไปขอซื้อเพิ่นมานะคะ ตอนี้ก็เป็นตอที่ทีแรกก็ว่าสิเอาออก ก็เลยว่า เออ น่าจะได้ประโยชน์นะคะ ก็เลย